นี้นะครับ นะครับเจ้าว่านะครับนั่งฟังเฉยๆนะครับโม้พอๆกับพญานาคดงดอกเลยนะครับว่าอ่า นะครับลุงนะครับทำผมเอามานะครับจะดูเด็กและหล่อขึ้นนะครับหยอกๆเนี่ยเอาจริงเหรอครับเนี่ย <laughs> นะครับนะเออมันต้องโชว์หน้าผากหน่อย นะครับเอาบราวน์ฮสเตนนี่ก็เอาสตไมนี่ก็ดูฟาเจนฮัลโหลนะครับจะจะชื่อชื่อชื่อไทยแลนด์นี่ก็แชร์วิดีโอคลิปนะครับเยี่ยมเยี่ยมนะครับนะว่าอ่า นะครับปีกหักยังลงจอดได้นะครับเครื่องบินลงนะครับปีกหักยังลงจอดได้นะครับเอียงกระเทเล่นะครับนะ อิ้วนะครับนะครับเฮียวีสวัสดีครับตกลงนะถูกพญานาคแล้วนะครับงามนะครับนะครับงามพรามแปดเลยนะลุง อ่าสนมเป็ดน้อยนะเอายังอยู่นะครับเป็ดน้อยละเอาชนชนชนค่ะนะครับตายแล้วนะครับเป็ดน้อยยังชนอยู่นะครับเนี่ย นายกจรัสนะครับชอบใจใหญ่สนมเป็ดน้อยนะครับอ่ากันทรากรนะครับนะกันทะนะครับกันทรากรกันทะแหว นะครับนะเออเออ นะครับ <coughs> นะครับเป็ดน้อยคนสวยสวัสดีค่ะนะอย่ามาบอกนะครับนะ นะครับเอาบาวแอนนะครับนะนะครับบาวแอน นะครับนี่แหละนะครับนะเราถึงนะครับเอ่อเอ่อเอามานะครับวิเคราะห์วิจารณ์อย่าไปทำแบบนี้นะนะครับทำแบบจำเลยไม่ได้นะ อืมแล้วก็ทำแบบทนายจำเลยก็ไม่ได้ <laughs> นะครับนะเออระหว่างทนายกับลูกความนะครับนะทนายแปดริ้วกับลูกความแปดริ้ว นะครับลุงนะครับร้องเพลงนะครับอ่าบอกพลางให้ฟังหน่อยนะครับเออบอก พลางให้ฟังหน่อยนะโอ้ลุงบางคนร้องไม่เป็นเลยนะครับเนาะ แต่สวดมนต์นี่พอจะเป็นอยู่นะครับนะนายกจรัสนะครับนะสวดมนต์พอจะเป็นอยู่นะโมโอนธัมโมโอนสังโฆโอนนะครับนะนะครับโอนแล้วมาโอนนะพ่อโอนแม่โอนนะโมโอนธัมโมโอนสังโฆโอนนะครับนะโอนมานะนะครับพ่อยกแม่ยกโอน จะสร้างนาคแล้วควรจะโอน มียังไม่ถึงสี่สิบล้านแล้วนะครับต้องรีบโอนนะเดี๋ยวไปแล้วไม่ได้โอนนะครับเดี๋ยวไปแล้วไม่ได้โอนนะนะครับ เอฟ ซี จำเลยบอกว่านะครับลุงผมทำอะไรก็ผิดนะนะครับแค่ปันอาปากไม่ทันพูดก็ผิดแล้วนะครับนะโอ้นะครับก็พูดไปเถอะนะครับทำอะไรก็ผิดเนี่ยว่าไม่มันมันไม่มีตามองกันหรือยังไงนะครับมันไม่มีความรู้กันหรือยังไงนะครับ เจริญวิทย์วิวัฒน์เจริญคุณนะครับลุงลุงลุงจำเลยนะครับมันไลฟ์สดนะครับใส่แว่นดำนะครับอ่าอ๋อมันไม่พูดอะไรเลยเงียบกิ๊บนะครับว่าอ่าอ่า นะครับเออนะครับถึงว่าน้าแตก็ใส่แว่นดำนะครับนะเออนะครับวันนี้น้าแตก็ใส่แว่นดำนะนะครับจะบ้าตายนะครับน้าแตไปลอกเลียนแบบเขาอย่างนั้นเหรอนะครับโอ้ลุงมงคลก็ไม่รู้นะครับนะก็เห็นน้าแตใส่แว่นดำนะครับเนี่ย อ๋อนะครับจำเลยมันใส่แว่นดำใช่ไหมอ่านั่งเงียบกิ๊บเลยนะครับอืมเออมันกลัวเขาว่ามันร้องไห้มั้งนะครับร้องไห้จนตาบวมไปแล้ว นะครับมานะครับก็ร้องไห้ทนายนั่นแหละนะครับทนายของมันน่ะไม่น่าเลยนะครับอืมนะครับโอ้ไอ้หาเล่นหนักกว่ากูนะครับกูสองสามขวบมันเล่นสิบหกขวบเลยนะครับนะอันหนักกว่ากูนะครับเมื่อกี้ไปฟังคลิปพยานนะครับรู้เลยว่าทนายคนไหนนะครับนะ อ๋อนะครับบูไดมอนด์นะครับเออนั่นแหละ นะครับเออไอ้หนุ่มนั่นแหละไอ้หนุ่มนั่นแหละอ่า นะครับไอ้ทนายหนุ่มนั่นแหละ อ่ามันเคยไปนะครับอ่าอ่าอะไรนะไปแถลงที่บ้านจำเลยอ่ะ นะครับอ่าอ่ามันตีนักข่าวมันถูกเหรอ <laughs> นะครับนะมันตีนักข่าวมันถูกเหรอไม่ถูกครับนะ อ่าคุณนะครับบาวแอนนะครับอ๋อทายทองดีนะครับสวิตชิงนะครับอ้าวนะครับสบายดีนะครับ <laughs> นะครับคุณกัลยานะครับอ่านะครับสงสัยจำเลยมันจะ เปลี่ยนอาชีพไปขายลอตเตอรี่แล้วมั้งนะครับนะโอ้ยเรื่องอะไรนะครับนะอ่ารับบริจาคแน่นอนอ่ามีแต่พวกกินหญ้าที่ว่าลุงมงคลผิดนะครับนะเออถูกต้องนะครับจุลัยรัตน์นะครับหนึ่งหกห้าเก้า <coughs> นะจริงๆนะครับคนพวกนี้นะครับนะมันเอายากนะครับเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับถ้ากดติดตามได้ก็จะขอบพระคุณเป็นอย่างมากนะครับ